ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
วิธีการลดก็คือสมมุติว่าเราเคยกิน ข้าว1จานน่ะประมาณไหน เราก็ต้องเอาให้น้อยกว่าเดิม ถ้าอยากลดคำว่าลดคือมันก็ต้องลด ถ้ากินเท่าเดิมมันก็จะน้ำหนักเท่าเดิมใช่ไหมแต่ถ้าอยากลดมันก็ต้องลดปริมาณอาหาร พอลดปริมาณอาหารน้ำหนักมันจะก็ค่อยๆลดลงค่ะจาก1จานเราลงลดเหลือครึ่งจานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลดพวกขนมหวานนะมันก็จะช่วยได้นะคะ แรงผลักดันคือผู้ชาย ถ้าแรงผลักดันคือผู้ชายผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบคนอ้วนอยู่แล้วอะจริงๆฉะนั้นเราก็ต้องค่อยๆลดผู้ชายจะชอบผู้หญิงหุ่นดีๆใช่ไหมก็ค่อยๆลดแต่จริงๆแล้วถ้าสำหรับใครที่ไม่ได้ชอบลด มันก็สวยในแบบตัวเองได้แต่เอาจริงๆว่า คือ อันเนี้ยไม่ได้จะ บูลลี่หรืออะไรนะจริงๆแล้วการเป็นคนที่มันแบบ chubby นิดๆอะอุ๊ยตายแล้วน่ารักจังเลยน้องเมโลดี้ขอบคุณค่ะให้เมย์เอาข้างนี้ก่อน คือการเป็นคน chubby อะมันน่ารัก แต่ถ้ามันอ้วนมากเกินไปอะ คือเมย์เป็นห่วงอะมันจะไม่ใช่แค่ chubby ละโรคมันจะตามมามันก็จะทำให้เราแบบเคลื่อนตัวได้ช้าแล้วก็ความดันเบาหวานหรืออะไรมันก็จะตามมาฉะนั้นเราควรที่จะดูแลสุขภาพด้วยค่ะถึงแม้ว่าเราจะเกิดมาในยุคที่แบบทุกคนโอเคหมดจะสวยในแบบตัวเองยังไงก็ได้แต่เมย์คิดว่า เราสามารถสวยในแบบของเราที่ หุ่นดีกว่านี้ได้ถ้ามันดีกับสุขภาพอะทำไปเหอะเมย์ก็อยากจะเชียร์ให้ทุกคนหุ่นดีนะคะ จริงๆมันเหมือนพระจริงๆใช่ไหมอะเมย์เริ่มไม่เซลแล้วอะพอดูครึ่งตัวมันเหมือนพระเลยอะ เราเห็นกางเกงเราก็ดีขึ้นมานิดนึงอะ หรือเราควรจะไปหาเสื้อเปลี่ยน ชอบหุ่นพี่เมย์มากขอบคุณค่ะ จริงๆตอนนี้เมย์ก็ไม่ได้ผอมมากนะ ก็ อ้วนขึ้นมานิดนึง พี่เมย์ฉีดฟิลเลอร์จุดไหนบ้างนะเอาจริงๆฟิลเลอร์เพิ่งไปฉีดมาเมื่อวาน ไปเติมตรงหน้าแก้มมานิดนึงพอคนเราพอเริ่มอายุเยอะขึ้นน่ะหน้ามันจะตอบลงโดยปริยายพอมันแห้งเกินไปแล้วมันก็จะดูแบบ มันดูไม่สดใส เมื่อวานนี้ก็เลยไปเติมมานิดนึงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้คือมือแบบชี้ไม่ได้ไง ตรงหน้าแก้มนิดนึง ดีไหม ก็จะดูแบบน่ารักน่ารักขึ้น ผอมมากก็ไม่ดี แล้วก็อ้วนมากก็ไม่ดีค่ะ เราต้องแบบพอดีพอดี โอเค โอเค ทำ Ulthera ที่ไหนคะ Ulthera เหรอ จริงๆ Ulthera ให้พูดตรงๆก็ทุกคลินิกก็จะคล้ายๆกัน แล้วก็หลายๆที่อะก็จะให้แบบ influ ดาราไปทำฟรีอะไรเงี้ย จริงๆไม่ว่าที่ไหนก็ได้ Ulthera ก็ทำสัก ปีละครั้งก็โอเคแล้ว หรือว่า2ปีครั้งก็ได้นะคะ